สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลตัวละครของเชียนเล่นเสียนะครับ เชียนเล่นเสียเกิดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2622 ของปฏิทินโต้หลัวนะครับ อายุตอนจบภาคอายุ 35 นะครับ สังกัดสำนักวิญญาณยุทธหอบูชาพรหมยุทธจักรวรรดิวิญญาณยุทธฉายาของเชียนเล่นเสียเองก็จะเป็นเทพทูตสวรรค์6ปีกเนาะเพราะว่าตอนเป็นราชทินนามพรหมยุทธเราก็ไม่เห็นเขาตั้งฉายากันเนาะระดับพลังวิญญาณจะอยู่ที่100เนาะพลังจิตก็จะเป็นจิตแห่งเทพเพราะว่าเชียนเล่นเสียเองก็เป็นเทพแล้วเนาะวิญญาณยุทธของเชียนเล่นเสียก็จะเป็นทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเมื่อพัฒนาถึงขั้นสมบูรณ์จะมี6ปีกนั่นเองทูตสวรรค์6ปีกเป็นวิญญาณยุทธในตำนานอาจกล่าวได้ว่าเป็นเชื้อสายของทวยเทพมีคุณสมบัติธาตุแสงศักดิ์สิทธิ์มีความพิเศษกว่าวิญญาณยุทธทั่วไปเมื่อปลุกวิญญาณยุทธครั้งแรกจะมีพลังวิญญาณ20โดยกำเนิดนะครับเมื่อรับวงแหวนวิญญาณวงแรกก็มักจะรับวงแหวนวิญญาณวงที่2ต่อจากวงแรกเลยเนาะและวิญญาณยุทธทูตสวรรค์6ปีกเองเนี่ยจะมีเขตแดนโดยกำเนิดนะฮะโดยมีชื่อว่าเขตแดนสวรรค์บันดาลนะครับเมื่อใช้ภายใต้กายแท้วิญญาณยุทธจะพัฒนาเป็นเขตแดนทูตสวรรค์วงแหวนวิญญาณของเชียนเล่นเสียก็จะเป็น6ดำ3แดง1ทองนะครับเรื่องราวของเชียนเล่นเสียนะครับเชียนเล่นเสียเป็นลูกสาวของปีปิตงกับสังฆราชองค์ก่อนเซียนสินจีนะครับแต่เนื่องจากเกิดโดยไม่ได้เต็มใจระหว่างปีปิตงกับเชียนสินจีทำให้ปีปิตงไม่ได้แสดงความรักแบบแม่ลูกกับเซียนเล่นเสียนะครับเธอถูกส่งไปแฝงตัวกับราชวงศ์เทียนโตตั้งแต่อายุ10ขวบเพื่อเริ่มวางแผนยึดครองจักรวรรดิเทียนโตนะครับเชียนเล่นเสียเป็นอีกคนที่แอบหลงรักถังซานและไม่สามารถปล่อยวางได้ในบททดสอบที่9ของเทพทูตสวรรค์เธอไม่สามารถก้าวข้ามการตัดอารมณ์ทั้ง7ไปได้เพราะว่าไม่สามารถปล่อยวางเรื่องถังซานได้นั่นเองถังซานจึงเป็นจุดอ่อนของเธอนะฮะเชียนเล่นเสียถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งของโลกวิญญาณเธอยังเป็นคนที่สามารถบรรลุเป็นเทพได้คนแรกในรอบ 20,000 ปีแต่เนื่องจากการแฝงตัวเป็นองค์ชายเสียชิงเหอนานกว่า 20 ปีทำให้ประสบการณ์การต่อสู้ของเธอไม่มีมากพอจนทำให้เธอพ่ายแพ้ให้กับถังซานในสงครามครั้งสุดท้ายเธอได้แผดเผาพลังเทพเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองหลายเท่าเพื่อต่อสู้กับถังซานแต่ท้ายที่สุดก็ยังพ่ายแพ้ให้กับถังซานในร่างเทพซิวหลัวอยู่ดีนะครับเนื่องจากการแผดเผาพลังเทพทำให้พลังเทพทำลายต้นกำเนิดของเธอจากนั้นตำแหน่งเทพของเซียนเล่นเสียก็ถูกทำลายนะครับเซียนเล่นเสียก็กลายเป็นคนธรรมดาเนาะเพราะว่าจากการแผดเผาครั้งนี้แกนวิญญาณหรือแกนเทพเนี่ยก็น่าจะพังไปด้วยกันเลยเนาะต่อไปเป็นทักษะวิญญาณของทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับทักษะวิญญาณที่1ทูตสวรรค์จู่โจมอันเก่าเป็นทักษะระดับ100ปีนะครับอันใหม่เป็นทักษะระดับหมื่นปีความสามารถทักษะโจมตีระยะประชิดมุ่งเน้นไปที่พลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ที่กำปั้นจะกลายเป็นโล่แสงสีทองเมื่อโจมตีจะได้ทั้งลุกและรับนะครับพลังศักดิ์สิทธิ์จะมีผลในการทำลายและยับยั้งอำนาจพลังวิญญาณของศัตรูนะครับทักษะวิญญาณที่2อันเก่า100ปีอันใหม่หมื่นปีนะครับไม่ระบุความสามารถเนาะทักษะวิญญาณที่3อันเก่าพันปีอันใหม่หมื่นปีไม่ระบุความสามารถเช่นกันนะครับทักษะวิญญาณที่4อันเก่า ระดับ 1,000 ปีนะครับ อันใหม่ระดับหมื่นปี มีชื่อทักษะว่าอิสระแน่วแน่ไม่ระบุความสามารถนะฮะ ทักษะวิญญาณที่ 5 ดาบศักดิ์สิทธิ์ ความสามารถดาบยาวที่ควบแน่นจากเพลิงศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามารถใช้เป็นดาบมือเดียวได้ มีพลังโจมตีที่ทรงพลัง ทักษะนี้สามารถทำให้พลังของทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ขึ้น 300%เมื่อโจมตีจะกลัดกร่อนศัตรูด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศัตรูต้องทนทุกข์ทรมานจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของดาบนี้นะครับ ทักษะวิญญาณที่ 6 ระดับหมื่นปี ทูตสวรรค์คำราม ความสามารถด้วยวิธีการเปลี่ยนแปลงพิเศษจากพลังวิญญาณของทูตสวรรค์ พลังวิญญาณจะถูกเปลี่ยนเป็นผลกระทบทางวิญญาณในทันที และสามารถทำการโจมตีได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ผู้ที่ถูกโจมตีจะมีอาการช็อกทางจิตอย่างรุนแรง หากฝ่ายตรงข้ามมีพลังจิตน้อยกว่าตน 2 เท่า จิตวิญญาณของเป้าหมายจะแตกเป็นเสี่ยงๆและตายลงทันทีหากช่องว่างน้อยกว่า 2 มันจะเปลี่ยนเป็นการช็อกทางจิต และสร้างความเสียหายให้แก่จิตใจของฝ่ายศัตรู ก็คือยังไม่ถึงตายนะฮะ ถ้าพลังจิตน้อยกว่า 1 เท่านะครับ ทักษะวิญญาณที่ 7 ระดับแสนปี กายแท้วิญญาณยุทธ ความสามารถเพิ่มความสามารถโดยรวม ขยายความสามารถของเขตแดนนะครับ ทักษะวิญญาณที่ 8 ระดับแสนปี ทักษะวิญญาณที่ 8 ที่ 1 แสงแรก ทักษะวิญญาณที่ 8 ที่ 2 ดาราจระเข้นะครับ ทักษะวิญญาณที่ 9 อวตารทูตสวรรค์ ความสามารถขนสีทองจำนวนมากนับไม่ถ้วน พุ่งยิงออกมาใส่ศัตรูรอบทิศทางนะครับ กระดูกวิญญาณของเชนเลนเซียก็จะเป็นกระดูกวิญญาณเซต6ชิ้นนะครับ กระดูกวิญญาณทุกชิ้นจะมีอายุ 99,999 ปีนะครับ ทักษะกระดูกวิญญาณที่ปรากฏจะมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นก็คือกระดูกวิญญาณแขนซ้ายนะครับ ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้าย ทักษะปีกทูตสวรรค์นะครับ ความสามารถเพิ่มการป้องกันที่แข็งแกร่งและสะท้อนการโจมตีออกไปได้ และทักษะนี้ใช้พลังวิญญาณเป็นจำนวนมากนะครับ กระดูกวิญญาณเซตนี้นะครับ เมื่อใส่ครบทั้ง 6 ชิ้นนะครับ กระดูกวิญญาณจะพัฒนากลายเป็นกระดูกวิญญาณแสนปี และถ้าวิญญาณจารย์ฝึกไปถึงระดับ 100 นะครับ กระดูกวิญญาณทั้ง 6 ชิ้นนี้จะกลายเป็นอาภรณ์เทพของเทพทูตสวรรค์นะครับ ต่อไปทักษะอื่นๆนะฮะ ทักษะเขตแดนสวรรค์บันดาล เขตแดนสวรรค์บันดาลเป็นเขตแดนโดยกำเนิด เมื่อถึงระดับ 70 จะพัฒนากลายเป็นเขตแดนทูตสวรรค์ ทักษะต่อไปเขตแดนทูตสวรรค์นะครับ ความสามารถท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองภายในเขตแดน ปิดกั้นแสงที่แท้จริง สามารถชำระล้างพลังวิญญาณของผู้ใช้ และพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ เมื่อใช้เขตแดนนี้ พลังวิญญาณของคู่ต่อสู้จะลดลงเรื่อยๆ และพลังของผู้ใช้เขตแดนก็จะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปทักษะภายใต้เขตแดนนะฮะ ทักษะค่ายกลทูตสวรรค์มังกรเพลิง ความสามารถพลังทูตสวรรค์ในเขตแดนควบแน่นเป็นมังกรเพลิงสีทองจำนวนมากนับไม่ถ้วนเข้าโจมตีศัตรูนะครับ ทักษะภายใต้เขตแดนทักษะที่ 2 หมื่นตะวันทะยานฟ้า ความสามารถดาวตกสีทองบริสุทธิ์ขนาดยักษ์ตกลงมาจากท้องฟ้าไปยังเป้าหมาย ต่อไปทักษะเทพทูตสวรรค์นะครับ มีคำกล่าวไว้ว่าวิถีของโลกคือวิถีของข้า1ดาบชี้ชะตา1โลกาพิพาลายแสง เขตแดนทูตสวรรค์วันวันวันเป็นทักษะเทพนะครับ ทักษะเทพทูตสวรรค์ทักษะที่1ทูตสวรรค์ชำระล้าง ความสามารถระเบิดแสงแห่งการพิพากษากลายเป็นลูกบอลแสงสีทองบริสุทธิ์ขนาดยักษ์กลืนกินศัตรู ทักษะเทพทูตสวรรค์ทักษะที่ 2 ทูตสวรรค์สุริยัน ความสามารถอาภรณ์ทูตสวรรค์กลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่พุ่งออกไป พลังเพลิงของดวงอาทิตย์ที่เกิดจากอาภรณ์ทูตสวรรค์ที่แตกสลายได้ถูกควบแน่นเป็นรูปทูตสวรรค์ขนาดใหญ่ในอากาศและมีพลังงานที่น่ากลัว ได้เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นสีดำทั้งหมด ทักษะเทพทูตสวรรค์ทักษะที่ 3 ปีกแห่งทูตสวรรค์ ความสามารถตราทูตสวรรค์บนหน้าผากของผู้ใช้สว่างขึ้นปลดปล่อยปีกขนาดใหญ่ออกมาจากด้านหลัง ในขณะที่ใช้ทักษะนี้จะลบล้างพลังงานที่ผิดปกติ และสถานะที่ผิดปกติภายในร่างกาย เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของศัตรู สามารถหุบปีกทั้ง 6 เพื่อป้องกันร่างกาย และปีกจะสะท้อนการโจมตีของศัตรูออกไป การป้องกันเป็นเพียงความสามารถรองของปีกทูตสวรรค์ แต่ความสามารถที่แท้จริงคือการควบแน่นพลังศักดิ์สิทธิ์ ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 4 วิปโยคความสามารถสลายเขตแดนทุกชนิดที่ไม่ใช่ระดับเทพ ทักษะทูตสวรรค์ที่ 5 โล่แห่งทูตสวรรค์ ความสามารถทักษะเทพนี้ป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบ ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 6 ทูตสวรรค์ลำแสงสะบั้น ความสามารถดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ในมือชี้ไปข้างหน้า และลวดลายเทพทูตสวรรค์ก็เปล่งประกายออกมาอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันกับปีกทั้ง 6 ที่หดกลับไปยังด้านหลัง ขยายตัวในทันที โดยที่มีร่างของเชียนเล่นเสียเป็นศูนย์กลาง มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน 5 เมตรเป็นสีทอง ในเวลาเดียวกันกับเปลวเพลิงที่หายไป พลังงานทั้งหมดก็ควบแน่นบนดาบทันที เมื่อข้อมือของเชียนเล่นเสียสั่น แสงดาบสีทองสีดวงก็บินออกไปและพุ่งข้ามในอากาศ 1 เมตร หลังจากโดนเป้าหมายแล้ว มันจะระเบิดอย่างรุนแรง ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 7 แสงศักดิ์สิทธิ์ลุ่งโลดความสามารถดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ถูกยกขึ้นอีกครั้ง แสงสีทองหมื่นดวงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าส่องมายังร่างของผู้ใช้ ทองคำสีแดงค่อยๆกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์และความผันผวนของพลังงานรอบๆตัว ผู้ใช้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ ในขณะนี้ทูตสวรรค์มีการไหลเวียนแสงสีทองเป็นพิเศษ ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 8 ทูตสวรรค์ดารา6แฉก ความสามารถทักษะป้องกัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ลอยขึ้นตรงหน้าเชิญเล่นเสีย เมื่อมือขวาของเธอสั่น ต่อหน้าเธอจะมีแสงสีทอง 6 จุดพุ่งออกมาจากฟ้า พร้อมกับแสงสีทองที่แข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน อาภรณ์เทพทูตสวรรค์ทั้ง 6 ชิ้นเปล่งแสงสีทองออกมาเล็กน้อย และมีดาว 6 แฉกสีทอง อยู่ด้านหลังดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์แบ่งออกเป็น 6 เล่ม และดาบยาวทั้ง 6 เล่ม หมุนเป็นวงเป็นรูปแบบกรวยสีทอง ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 9 จิตแห่งเทพทูตสวรรค์ ความสามารถสร้างร่องรอยทางวิญญาณของทูตสวรรค์บนคู่ต่อสู้ ตราบใดที่คู่ต่อสู้ยังคงอยู่ในทวีปนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เชนเล่นเซียสามารถตรวจสอบร่องรอยได้จากวิญญาณของเธอ ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 10 พลังจิตตรวจจับความสามารถตราทูตสวรรค์บนหน้าผากของเธอส่องแสงออกมาทุกครั้งที่เธอหายใจ 3 ครั้ง รัศมีสีทองจะแผ่ออกไปรอบๆ แม้เธอจะใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อตรวจจับทั่วป่า แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับเธอ ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 11 ทูตสวรรค์พิพากษา ความสามารถแสงสีทองบริสุทธิ์ส่องลงมาจากท้องฟ้า ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 12 ดาบสุริยันศักดิ์สิทธิ์ความสามารถรวบรวมพลังจิตจากแสงอาทิตย์ไว้บนดาบเพื่อใช้โจมตีศัตรู ทักษะเทพทูตสวรรค์ที่ 13 ดาบศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ ความสามารถเชียนเล่นเสียทำท่าทางกุมหัวใจด้วยมือทั้งสองข้าง ร่างเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลัง พลังศักดิ์สิทธิ์สีทองถูกควบแน่นเป็นดาบขนาดใหญ่ของทูตสวรรค์ ต่อไปอุปกรณ์ที่เชียนเล่นเสียมีนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกอาภรณ์เทพทูตสวรรค์นะครับ ก็คือชุดเกราะของเชียนเล่นเสียนั่นเอง ต่อไปเป็น 6 ปีกของทูตสวรรค์นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เช่นกันนะครับ หลังจากที่เชียนเล่นเสียเป็นเทพแล้วปีกทูตสวรรค์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือใช้ปีกตัวนี้ครับบิน ก็คือปีกทูตสวรรค์นี่แหละ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์นะครับ มีน้ำหนัก 18,000 กิโลกรัม ต่อไปเป็นการเติบโตของเชนเล่นเสียนะครับ ปีที่ 2622 เป็นปีที่เชนเล่นเสียเกิด ปีที่ 2628 อายุ 6 ขวบ เชนเล่นเสียเริ่มปลุกพลังวิญญาณ พลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 20 ปีที่ 2631 อายุ 9 ขวบ หลังจากปีปิตงสังหารเชียนสินจี ปู่ของเธอได้ส่งเธอเข้าไปแฝงตัวในราชวงศ์เทียนโต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของเชียนเล่นเสียนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ